สวัสดีครับ ผมชื่อนายวีรวัฒน์ศรีหงส์อยู่ชั้นม.4/9 เลขที่ 42 วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของวัดหนังนะครับ และส่วนต่างๆของวัดหนังนะครับ
ถือไม้ด้วยถือไม้ดิครับ
จะเป็นประวัติของความเป็นมาของวัดหนังนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติของวัดหนังราชวรวิหารนะครับ วัดหนังเป็น
วัดเก่าวัดหนึ่งตั้งอยู่ใน ย่านบางนางนองหรือบ้านขุนเทียนนะครับ จังหวัดธนบุรีหรือกรุงเทพในปัจจุบันตั้งวัดตั้งอยู่ในริมคลองด่านหรือคลองสนามชัยล้อมรอบไปด้วยสวนผลไม้ของชาวบ้านซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิมสันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีภายในวัดมีหลักฐานทางโบราณวัตถุที่สำคัญเช่นระฆังหล่อด้วยโลหะสำริดที่บริเวณองค์ระฆังมีรอยจารึกการหล่อระฆังใบนี้เอาไว้ พระมหาพุทธรักชิตกับหมื่นเพชรพิจิตรเป็นประธาน พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรและ ทายกทายิการ่วมกันหล่อระฆังใบนี้ไว้เพื่อพ.ศ. 2260 ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระสรรเพชญที่ 9 หรือพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระแห่งกรุงศรีอยุธยา
ต่อไปจะเป็นอดีตเจ้าวาดวัดหนังนะครับ
เจ้าอาวาสวัดหนังคนแรก พระภาวนา โกศลเถระ หรือว่าหลวงปู่เอี่ยม
เกิดวันศุกร์ที่ 12 ตุลาคม พ.ศ. 2375 ตรงกับแรม 3 ค่ำเดือน 11 ปีมะโรง ในสมัยรัชกาลที่ 3 บุตรนายทองและนางอู่ สกุลทองอู่ เป็นชาวตำบลคุ้งเผาถ่าน อำเภอบางขุนเทียน จังหวัดธนบุรี ก่อนจะได้รับโปรดเกล้าให้เป็นเจ้าอาวาสวัดหนัง ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดโคนอน เขตภาษีเจริญ จังหวัดกรุงเทพมาก่อน ท่านเป็นพระเถระที่เคร่งครัดในเรื่องวิปัสสนาธุระ และขันธธุระเป็นอย่างสูง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงโปรดเกล้าให้มาปกครองวัดหนัง ได้ 27 ปีเศษ ก็ได้มรณภาพลงด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 26 เมษายน พ.ศ. 2469 รวมอายุได้ 94 ปี
ต่อไปเป็นเจ้าอาวาสคนที่สองนะครับ
นี่ครับเจ้าอาวาสคนที่สองครับพระวิเชียรกวี เริ่มครับบุตรนายแก้วและนางเคลือบ
รอดประพันธ์ เป็นชาวบางประทุน อำเภอบางขุนเทียน จังหวัดธนบุรี อุปสมบท ณ วัดราชโอรสสาราม แล้วย้ายไปศึกษาปริยัติธรรมที่วัดเชตุพนหรือวัดโพธิ์ จน ได้ปริยัติธรรม 5 ประโยค และได้โปรดเกล้าให้มาเป็นเจ้าอาวาสปกครองวัดหนังเมื่อ พ.ศ.
4669 ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในเรื่องการศึกษาของพระภิกษุสามเณรเป็นอย่างมาก ท่านมรณภาพลงเมื่อวันที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2502 รวมอายุได้ 72 ปี
เชิญพระเจ้าอาวาสคนที่สามครับ
ต่อไปเป็นท่านพระสุนทรศรีสมาจารย์นะครับ
เป็นบุตรนายแก้วและนางยิ้มแก้วเพชร เป็นชาวตำบลโคกขาม จังหวัดสมุทรสาคร ท่านได้อุปสมบทณวัดหนัง ภายหลังท่านได้ออกจากราชการทหารเรือ ได้รับโปรดเกล้าให้เป็นเจ้าอาวาสวัดหนัง เมื่อพ.ศ. 2502 รวมถึงท่านมีความรู้ในการรักษาโรคด้วยยาแผนโบราณ เช่น ยามวนเป่าผี ท่านได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2512 รวมอายุได้ 74 ปี
ต่อคนต่อไปเลยนะครับ
ต่อไปนะครับ เป็นเจ้าอาวาสคนที่สี่นะครับ ชื่อพระธรรมศิลาจารย์นะครับ
ฉายา สุตาคโม ชื่อเดิม สุกี นามสกุล จุไรทอง เกิดวันศุกร์ที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2470 เป็นชาวบางแค เขตภาษีเจริญ กรุงเทพ บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันที่ 5 เมษายน พ.ศ. 2486 ณ วัดม่วง เขตหนองแขม อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดหนังราชวรวิหาร เมื่อวันที่ 7 มีนา พ.ศ. 2491 ศึกษาจนได้เปรียญธรรม 4 ประโยค ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหนังราชวรวิหารลำดับที่ 8 สืบต่อจากพระสุนทรศีลสมาจารย์ ตั้งแต่ พ.ศ. 2512
ท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน พ.ศ. 2552 สิริอายุได้ 81 ปีครับ
เรามาดูประวัติความเป็นมาของการสร้างเจดีย์นะครับ
เจดีย์หรือสถูปมีขึ้นในอินเดียตั้งแต่ก่อนพุทธกาล สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่บรรจุกระดูกหรืออัฐิคนตายหลังจากทำการเผาศพ เพื่อไว้สักการะบูชานะครับ และใช้บรรจุเฉพาะบุคคลสำคัญเท่านั้น รูปแบบของสถูปเกิดขึ้นจากการเอาอัฐิผู้ตายมาฝังดินแล้วทำเป็นเครื่องหมายไว้บนหลุมฝังศพ ด้วยการทำเป็นเนินรูปครึ่งวงกลมนะครับ มีรูปแบบมาจากไข่ แล้วใช้อิฐก่อรอบเนินดินไว้เพื่อกันดินทลายครับ
นี่คือประวัติความเป็นมาของพระปรางวัดหนังครับ พระปรางวัดหนังสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่3 คราวสถาปนาวัดมีความสูง 22 เมตร 30 เซนติเมตร ส่วนฐานมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 13 เมตร 60 เซนติเมตร ชั้นประทักษิณ 3 ชั้น เป็นรูปแปดเหลี่ยม พนักลูกกงโดยรอบ กรุด้วยกระเบื้องปรุสีเขียว มีบันไดทางขึ้นด้านหน้า องค์ปรางทาสีขาว ประดับด้วยรูปปั้น เทวดาและรูปครุฑ สมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงอัญเชิญพระบรม สารีริกธาตุขึ้นประจุในองค์พระปราง คราวเสด็จยกช่อฟ้าพระอุโบสถและพระวิหารของวัดหนัง เมื่อวันที่ 18 เดือนเมษา พ.ศ. 2554
ทั้งหมดนี้คือประวัติคร่าวๆของวัดหนังนะครับ
นี้พวกเราขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ
ครับ
เดี๋ยว ไปกลับบ้าน